โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง
เกินครึ่งโลเฮ้ย โอ้ ไซส์โลเฮ้ย
เอาบอกแล้วตัวหนึ่งก็ได้กระทะ
เนื้อหน่อย เนื้อหน่อย อย่าเพิ่งรีบขุดดิ
ขุดนิดนึง
เฮ้ย
เออ เดี๋ยวอยู่นั่น
ไม่ใช่ โดนส้อมผม
ส้อมเหรอ
เออ
โอ้โห หมดแล้วอาจารย์กู
เดี๋ยว พี่จกดีกว่า
สอนลุงมากับมือเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ ไม่ ลุงโกขนาดหนูเขายังไม่ใช้ไว้ใจหนูเลย
ไม่น่าใช่ไม้หรอก สะดุ้งขนาดนี้
อ้า กัดมือ
เอา รู้แล้วมันไม่ใช่ไม้
โอ้ ดีนะดึงเร็ว แม่งเลื่อมเลย
เอา
ปลาไหล ปลาไหลกัดด้วยเหรอ
เอาไง
หัวมันอยู่ทางไหนอ่ะ แทงก่อน
หัวมาเนี่ยหน่อยเดียว
ก็แทงกูดิ
แทงก่อนดิ
เดี๋ยว ปลาไหลกัดด้วยเหรอ
ตัวสวยอยู่มันกัดได้ขนาดนี้ เอา
และถ่ายได้ช็อตด้วยนะที่สำคัญ
หันปากหงายขึ้นมาด้วยอ่ะ
รู้ไหมพี่แทงปลาไหลได้ตัวแรกเท่าไหร่ โล 4
ตัวนี้ไม่ใหญ่หรอก
แทงแค่นี้เอง
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
การแทงปลาไหลมันเป็นไง
เฮ้ย แต่รูมันสวยนะ
ใครโยนรองเท้าเลย นี่ลองแทงดู เหี้ยไม่ได้เหมือนกันเลย กูแทงจิ้มไปพรวดแม่งลากซ่อมกูเลยแหกปากแหกคอเลย โล 4
กูระแวง ระแวง ไม่กล้าล้วง
แก่แล้วไง
หวาดระแวง
ที่เมื่อก่อนบอก
หรือเปล่าหมอ
อ๋อ โดนดอกหญ้า
จับไว้อะ
บอกแล้วเวลาอาจารย์พูดอะไรให้เชื่อ จากสถานะลูกศิษย์เป็นอาจารย์แล้วนี่ แหม จะไปเอาปลาไหลด้วยขนาดนี้ผล 20 ตัวจะได้ไหมน่ะ
เอาเบ็ดเกี่ยวดีกว่า
นี่
อย่าห้าว อย่าห้าว
พื้นที่ก่อน มันจะกัดอีกแล้วอ่ะ
เอานี่
เดี๋ยวหาพื้นที่ก่อน ให้ชกเองเลย มันตัวไม่โตอ่ะ แต่มันหงายท้องพอดีไง หงายท้องหันปากมาใส่พอดีอ่ะ
นี่ไอ้รูเนี่ยแม่งวน
ถ้าโตแล้วเบ็ดซ้ำกระจายแล้ว
ถ้าโตแทบหลุดแล้วเนาะ
โอ้ย แต่ตัวเล็กๆ อย่าไปกลัวมันจารย์ แต่ตั้งอาจารย์ไม่ใช่ผม
นี่ปากนี่ นี่ หัวอยู่นี่
หัวเล็ก นี่ปมมือ
จานกู คนรุ่นกับรุ่นกูจ้าง ปล่อยกูโดนกัดจะกลับเลย โอ้ ใครจะไม่ตกใจเว้ย นึกว่าไม้ ไปเจอไม้ก่อนนะเลย นึกว่าไม้ก็เลย เยมือเข้าไป
แล้วก็โทษผมอีก เท้าผมแดงไม่โดนอีก
เออ ทำให้น้องมันหลอนไปอีก
เออ
มันก็จะกัดกูที่ลง โอ้ย จะกัดกูอีกแล้ว
เอาไง
กูจะเอายังไงว่าชีวิตกูไอ้จันโกวะ ไอ้จันโกจบวะแบบนี้วะ
เอากระสอบ เอาใส่มือไปไหม ไม่ได้อีกอะ
ไม่ได้ มัน
เนี่ยมันอ้าปากเลยเนี่ย อ้าปากหวออยู่เลยเนี่ย
เอาชุบหมวกแทงปากมันไว้สิ
มันก็อยู่ใกล้ๆอันนี้อยู่เลย
ปลาไหลกัดมีปลาไหลบ่อนั่นเลย นาตานั่นน่ะ นาตาอะไรวะ ตาเนืองตาลองวะ บุงตาลองเหรอ
นาทะเล
นาทะเล เออ ปลาไหลกัดคนน่ะ แทงไปนี่ โอ้โห โดนไม่ยับ ไม่นับเลยอ่ะ ไม่กัดทุกรูอ่ะ
สัตว์กูหยับเลยตัวใหญ่นะแต่หัก
ตัวเล็กตัวเล็ก
กัดเอออ่ะผม
เอาผมถอดแล้วนะ
อ่ะถอดเลย
ไล่ดูให้ขอบบน
ตัวไม่โตแต่มันอ้าปากใส่พี่
โอ้ยปลาไหลน้อย
เออมันอ้าปากใส่พี่พอดีตรงเนี้ยงับมาหนึ่งจานละไป
บอกแล้วนิ้วชี้
อ่ะถือไปเลยทางนี้เลย
โอเค
โอ้แค่นี้ก็สวยแล้ว
ก่อนว่ามันน้อยก็ดีกว่าขุดอยู่นานนู้นแล้วกันอ่ะ
เออคุณนานุก็ไม่เจอ
ไม่ได้เท่านี้หรอก
เลิศอ่ะ
แต่ละรูอ่ะ
ใหญ่กว่านิ้วชี้เว้ย ใช้ข้อมือเว้ย
ไล่ขอบบนนี่ดูเนี่ยอยู่เนี่ยมันโอกแรงด้วย
อยู่อ่ะ
อยู่เนี่ยมันจะอยู่ของบนบนเนี่ยโอกแรงด้วยเอง
เจ๋งอ่ะหนูพันไว้เด้อคน
อะ
ไหลไหลไหลใหญ่
ผมแทงปลาไหล
เอา
เขาไม่ได้แทงมั่วอาจารย์ต้อยพี่ผม
โอ้โห
ใช่ไหมพี่โกเขาไม่ใช่คนธรรมดาคาบซ่อมออกมาเลยอะขวางเลยแม่เลยไม่ค่อยรัก
จานได้ดูไหมหัวเป็นไง
ผมจะโดนหัวมันมั้ง
หัวอาจจะอยู่ทางผมก็ได้
เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวขอดูไอ้ตรงนี้แต่ว่ามันอุ้ยอะไรวะ
งูเหรอ
ไม่ใช่
หัว
ไอ้นี่ตกใจเฉยมาเบ็ดมากิด
นี่
นู่นอยู่นู่นแล้ว
เออสะบัดสะบัดสะบัดเออเลื่อยไปเร็วเร็วดิ
เร็ว
ไม่ใช่หาเบ็ดดู
หนูอยู่หนูพันในสุดเลย
โอ้กลัวแล้ว
เออเนาะ
โอ้หัว
ผมแดงหัวใช่ไหม
เออโดนหัวพอดี
โอ้โหเทพ
หนูดังปัก
ลึกมาก
โอ้มันใหญ่เลยตัวมันอยู่นู่นจริงว่ะถ้าโดนอะไซส์ครึ่งโลเลยนี่
เกิน
เผื่อจะเกินอีกอะ
เตรียมกระแป้งแล้วกัน
ถ้าไปโดนหัวเนี่ยเอามาอยู่วะนี่
เอามือจับด้วย
คิวจะแดก
เออนี่
เหมือนกันเลย
ถ้า
เนี่ยหลุดพี่ยังคาผมอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาเงี้ยงมัน
หาเหลี่ยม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 
มันไปได้แค่หนังมันไงมันไม่โดนกระดูกไม่โดนโครงกระดูกถ้าโดนกระดูกมันหน่อยนึงมันโอเคละ
ปลาไหลตัวเลยครึ่งโลนจะเกี่ยวกระดูกได้ไงเบ็ดตัวนี้
ก็พยายามหาไงเข้าคางมันยังเข้าไม่ได้เลยผลมันใหญ่เกินไปมัน
ยังไม่เห็นหน้าเลยใหญ่ใหญ่นะ
ตัวเบ็ดมันเล็ก
แต่ผมเชื่อพี่โก
ตัวเบ็ดมันเล็ก
พี่ผมอ่ะคาบซ่อมมาเกิดทางขวางแม่เลยไม่ค่อยรัก
แม่รักขนาดนี้แม่รักนะรักคนอื่น
บอกให้แทงกันตั้งนานไม่แทง แทงอะไรอยู่ก็ในน้ำ
จะเอาอันไหนเป็นอันขึ้น
ถึง
เอาของผมขึ้นก่อน
มันอยู่ที่คุณนั่นแหละ
เอาของผมออกก่อนดีกว่า
ไม่ได้
คุณ
ไม่ได้ด้วยใช่ไหม
คุณช้อนคางมันขึ้นมาพร้อมส้อมผมนี่
เออ เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้อ่ะ
ค่อยๆ ค่อยๆ พร้อมกัน
คนดึงเบ็ดอันหนึ่งไหม อ่ะ อันหนึ่งเด้อ เดี๋ยว
ก่อนดีใช่ไหม
ดึงมาทางนี้นะ
ดีแล้ว เออ แต่ถ้าหย่อน
เอาชัวร์ดีกว่า
แต่ถ้าหย่อนนี่หมายความว่า
ถ้ามันใหญ่เดี๋ยวมันจะเข้างานเข้า
เออ ใช่
จับหัวมาด้วยแล้วกัน
เออ พี่จับแล้ว
ผมจะได้ถอด
อ๋อ ได้ ได้ ผล
ผมถอดเลยนะ
ถอดเลย โอเค
ผมถอดนะ โอเค
เออ
โอ้โห เอาพ่อแม่พี่น้อง
เกินครึ่งโลเฮ้ย โอ้ ไซส์โลเฮ้ย
เอาบอกแล้วตัวหนึ่งก็ได้กระทะ
เออ
คืออย่างเงี้ยรู้เรื่องเลย
เชื่อไว้เหลืองไปนั่งขุดรูปลาไหลรู้ โอ้ย เท่านั้นแหละ มีกอดคอหอมแก้ม
กลัวลุงให้นวดนะ
โอ้ย มันปราดเปรื่อง
ใบยี่หร่า
ลุงนี่ที่มันวิ่งหนีจนยายจิ๋วบอก พ่อลุงขึ้นแรงหนี มันยันลุงไม่ใส่
ไม่พ่อแตก
ฝนก็โดนขี่คอเลย
สากกระเบือดกตก
นี่มีแต่
ไอ้มันหยังล่ะโลน
สากกระเบือ
โอ้ย นวดได้ทุกวัน
เหรอ
อันนี้จะเน้นมีน้ำน้อยๆ
ไอ้ตัวเล็กอะ
เพราะว่าคลุกเข้า
ใช้ทำอยู่เหมือนโดนบังคับ
เอาคลุกเคล้ามัน
น้ำพ่อ
โตกันหน้าตาดีอยู่เลย
น้ำบ่แม่นคลุกคลิกแล้วพี่น้อง
เราเล่นด้วยไม่ได้แล้ว เขาโตเป็นสาวแล้ว
ค่อนข้างเยอะนิดนึง
แล้ว เรา
บางท่านก็จะกินบ่มีน้ำ
โอ้ย
ทำไม ม.2 ม.3 เหรอ
แต่ผมก็สิให้มันเป็นคลุกคลิกน้อยๆ พี่น้อง นี่ ประมาณนี้
เดียวนะ
ทีนี้
ประมาณนี้ ดูเหมือนเยอะ แต่ถ้าตักแล้วจะบ่
อาจารย์เปลี่ยน
มันอย่างนั้นนะ
ดูเหมือนเยอะ แต่บ่เยอะ
มันรักพ่อมันมากเลยคนโต
อ้าว แซ่บแล้ว
ไอ้คนเล็กเด้อ ถ้าพ่อมันนอนหลับอย่าไปแตะเด้อ
ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ละ
มันหัก
ไม่คาว ไม่มีกลิ่นคาว
กลิ่นพริกออกแรงนะ
ถ้างวดน้ำเหนียวนะ โอ้โห
อันนั้นกิน
ไม่รู้จะพูด
กินพริกทอด หอมไหม ลุงเอาพริกไปทอดก่อนแล้วมาค่อยตำ มันจะแปลกนะ
ใช่ ใช่ มันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นลุงนะแม่หลับ ลุงจะเอาไม้ตีแม่ ลูกยังไม่หลับ แม่ห้ามหลับ
โอ้ย ตักไม่ได้